เสียงให้ได้ จะได้จำ
ไอ้เสื้อรู้ไหม
ดูที่ว่าแสงเดือนกับแสงดาว
ไอ้ดาว เดี๋ยวพี่ไปสู้
จะจับผีเสื้อทองตัวนี้ได้หรือไม่ครับพี่น้อง
ถ้าสู้ไม่ได้นะ
รับชมการแสดงกันต่อ
แบบรู้ว่าจะแพ้แล้วอ่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
มองหน้าเลยแบบปิ๊งปิ๊งปิ๊งเดี๋ยวช่วยเลย ได้เดินมา
สู้เลย มา
ไอ้ดาวเร็ว
เฮ้ย
ไอ้ดาว
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยไอ้หนู
ครับตอนนี้เหนียวตัวรอดก่อนแล้วครับ
ไอ้หนูช่วยด้วย
อ้าวเฮ้ย
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว
เอ้า
ไม่เอา
อะไร
เร็วตายขึ้นมาไม่แล้ว
ไม่ตาย โอ้โห
ลืมอะไรอ่ะ
น้ำเต้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ตายหรอก
เรื่องแค่นี้นิดเดียวเองแหมไอ้ดาว
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวพี่ไปสู้เดี๋ยวหนูไปดักตรงนี้เดี๋ยวพี่สู้มาพี่ไล่มานี่เดี๋ยวหนูคอยจับเอง
ได้
ใช่ ไปดิ
กูตลอดกูตลอด
ไอ้วันนี้มาโผล่เลย
มาเลยเลย
เร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้มาหลอกล่อผีเสื้อกันแล้วครับ
เฮ้ย
กลับเลยไหม
อย่าให้มันรู้ว่าหนูแอบอยู่
มึงไม่โดนเลย
พี่กลับไปใช่เหรอ
ไม่กลับ
ไม่กลับใช่ไหม
เตรียมตัวแล้วไป ไอ้
อ้าวเฮ้ย
เอ้า ไม่เข้าไปอ่ะ
<laughs>
ทำไมไม่เข้าไป
มาขวางไว้ทำไมนะทางเข้าอยู่นี่ ทำไมจะเข้าแล้วไงมายืนตรงนี้
ก็มาคอยดูผีเสื้อไง
รีบเหรอ
เอาอะไร
ในเรื่อง
ไปไงอ่ะไปไง้
โอ ยหัวหน้าน้องก็ตลอด เข้าไงเข้าไงแต่คือว่าในเรื่องเนี่ยจำเรื่องไม่ได้ใช่ไหม
นอกเรื่องลิเกไปเข้าเรื่องจริงอะ ไหนมันยังไง
ดูเลย
ฮะ
โอ้ยแบงค์ ไม่สู้ใหม่เลยไล่ไปรอบหนึ่ง
ใช่ ไปสู้หมู
เสื้อดื้อดื้อมากอ่ะ ไปสู้ใหม่อีกทีนึงหยอด
อีกแค่
อีกทีนึง
โอ้
เดี๋ยวสู้ทีแบงค์สู้ทีเอาตั้งใจเลยจะได้รีบกลับผมมันตกยุงกัด
เนี่ยเป็นพืชเหมือนเนี่ยกลับไปต้องทาครีมเนี่ย
หรอ อยู่กินแก้มแล้วเหรอ
ไปสู้ใหม่
สู้ไหม
ไปสู้กับหยอดพอแบงค์สู้เสร็จแบงค์ก็วิ่ง วิ่งยังไงก็ได้ให้มันผ่านไปอะ
ได้
ผ่านไป
มา
นั่นถือว่าพี่ดูผีเสื้อได้แล้ว
มา
หน่อยอีกทีนึงน้องหมายอีกทีนึง
อีกที โอ้
อ้า
เร็ว
วเฮ้ ดูที่ว่าผีเสื้อจะเข้าไปอยู่ในน้ำเต้าหรือไม่ครับนี่ ยังไม่เข้าเลยครับโอ้โห
เจ๊ง เล่นงี้เจ๊ง
อะไรอ่ะไม่เข้าอีกแล้ว
มันดึกแล้วเนี่ยตั้งแต่โอ้โหเล่น
แล้วฝนตกด้วยเนี่ย เดินเสียหมดเสียหมดเลยเนี่ย สอนรามน้ำเพชรเล่นไป
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พรเทพมาเล่นอีก
โอ้โห
แล้วเล่นอย่างนี้จะไปสู้เลยเนี่ยฮะ
7 8 9 ปีสร้างมาเสียขึ้นเนี่ย
ไอตอนเขาซ้อมกันนะอยู่ไหนฮะเล่นดูเลยไอบอลเล่เนี่ยไอบอลเล่บอลอะไรเนี่ยเล่นมันดีตรงไหนนะเขาซ้อมกันไม่เป็นคน
และอีตอนเขาลากันเมื่อคืนอยู่ไหนเรา
โอ้โห
ไม่ใช่อันนี้แต่ถามว่าธุระจริง คุยธุระอันนี้คุยธุระจริงใช่ ไปเคลียร์นิดนึง
ใช่ไงเรามันเยอะไงเราต้องเคลียร์น้องเอส
แหมว่าไงน้องแบงค์ ไปแล้วตั้งใจอีกทีนึงเอาอีกทีนึงนะอีกทีนึงแบบไม่ผิดแล้ว
มันยังไงอะไหนเล่าอธิบายให้เข้าใจเลย
เล่าให้เขาฟังนี่เล่าให้เขาฟังไป
คือในเรื่องเนี่ยแบงค์
เข้าไม่ได้มันทน
ผีเสื้อทองเนี่ยต้องสู้กับแสงดาว
ใช่
สู้หยอดเนี่ยพอแบงค์สู้ปุ๊บแบงค์วิ่งผ่านพี่ไปเลยสมมุติว่าพี่เนี่ย จับผีเสื้อได้แล้วดูดได้แล้วเดี๋ยวต้องไปขึ้นต้นเจ้าอีก
เต้าน้ำเต้าดูดเนี่ยน้ำเต้าดูดโดนดูดโดนน้ำดูดอ่ะ
ใช่
อ๋อนี่ผีเสื้อต้องแพ้
ถูก
แม้ต้องโดนน้ำเต้าดูด
ถูก
แหม ถึงว่าสิทำไมเข้าไม่ได้สักที
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่เปิดจุกเนี่ย แก่แล้วเนาะ
แหมขอโทษ ไว้ใหม่ที
ดูสิ
เฮ้ยอย่าพูดเลยพูดอะไรวะ ไม่ทีเดียวไป โอ
ไอ้อีก้ทีนึง
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
ฮะ
โอ้เฮ้ย และแล้วผีเสื้อทองก็เข้ามาอยู่ภายในเต่า
เดี๋ยว ยังไม่เปิดจุก โอ้โห ไอ้ผีเสื้อมันจะเข้าเจ้ามันยังกังนำสไตล์เลย
ไม่ได้เลย
ไหนดาว
ฮะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ผีเสื้อทองจ๋า
นี่
จ๋า
อ่ะแน่นอนเลยเอาเลย เฮ้ยไม่เอาดิต้องเอาเมียดิเฮ้ยไม่เอา